ไปนี่เป็นผลกระทบด้านสุขภาพอะค่ะ ประชาชนทั่วไปนี่เป็นอะหยังเจ้าที่เป็นโรคเนี่ยค่ะ
ส่วนมากกะ
เจ้า
มันก็เกี่ยวกับระบบการหายใจอะเนาะ
เจ้า
จ้ะ ที่ป้าเจออยู่ก็คือมันหายใจไม่ค่อยออกอืม
เป็นของแต่ช่วงเดือน
เนี่ยเดือนหน้านะเดือนหน้าเนี่ยก็จะเริ่ม
อ๋อ มันจะมาเป็นเดือนเดือนหน้านักที่สุดเจ้า
จ้ะอืม ตอนนี้ยังไม่ค่อยมีส่วนมากก็จะเป็นมีนาเป็นต้นไปอย่างเงี้ยค่ะ
คือพบบ่อยนี่คือระบบหายใจ
จ้ะ
เจ้า
เพราะวันตื่นเช้ามาหรือว่ามันต้องตื่นอะนอนเมื่อคืนเขาก็รู้สึกว่าหายใจบ่ออกละ
แล้วตั้งอื่นเป็นมารักษาก็ค่ะหรือว่าเป็นแถบบริเวณคนแถวนี้ก็ค่ะ
บ่ฮู้นะเพราะว่าป้าบ่ได้ค่อยได้ออกไปไหนนะแต่ว่าถ้ามันมีช่วงไหนที่มีหมอกควันก็จะรู้สึกว่าหายใจลำบากนะคะ
เจ้า แล้วเวลาแนะแนะนำประชาชนที่เป็นเป็นโรคนี่แนะนำจะไดคะ
ป้าเขากะก็จะให้ผ้าแมสถ้าช่วงไหนที่มันเป็นเยอะๆนะ
เจ้า
ก็จะให้ผ้าแมสเท่าที่จำเป็นให้ได้นะเจ้าหน้าที่ที่รู้จักกันใกล้แต่บ่ได้แจกให้ทุกคนนะคนรู้จักกันที่เขาจะต้องออกไปข้างนอกนั่งมอเตอร์ไซค์ไปขับมอเตอร์ไซค์ไปอย่างเงี้ย
เจ้า จุดจุดไหนเจ้าที่พบหนักที่สุดเป็นที่เขตส่วนไหน
ทั่วไปอะมันมีท้องถิ่นก็มีทั่วไปอะมันได้เหมือนจุดนั้นจุดนี้ถ้ามีก็กระจายฟุ้งไปเลยอะหมายถึงหมอกควันเนี่ยเนาะ
เจ้า
อืมก็กระจายทั่วไปมันได้เป็นจุดนั้นจุดนี้แต่ถ้าเราออกไปตามป่าตามอะไรเนี่ยก็มันจะเยอะแต่ป้าเหมือนจะไปสักทีอืมแต่ในเมืองเราถ้ามันมีกระจายมันก็จะมีในเมืองอืม
มีอ๋อค่ะ
อืมใส่ผ้าแมสก็ป้องกันได้เท่าที่เขาจะป้องกันตัวเก่าเขาเองอะ
เจ้า
อืมมีลูกมีหลานเขาก็แนะนำเขาเพราะมันก็ถึงขั้นที่ว่าวิกฤตอย่างแต่ว่านี่เนาะมันก็อืมพอไหว
มีทุกปี
มีทุกปีเจ้าเริ่มปลายปลายกุมภากะ
เขาเผาป่า
อืมเขาเผาป่า
อ๋อค่ะ ขอบคุณเจ้า